ต่อไปเชิญท่านชินวรบุญยเกียรติครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่เคารพ กระผมชินวร บุญยเกียรติ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาธิปัตย์จากจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็คิดว่าเป็นครั้งแรก ในสภาแห่งนี้ ในสมัยการประชุมนี้ที่ผมได้มีโอกาส ขึ้นมาแสดงความคิดเห็นต่อรายงาน ของคณะกรรมาธิการ ซึ่ง ถือว่าคณะกรรมาธิการ ชุดนี้ ได้ทำรายงานเรื่องนี้ขึ้นมา ได้สมบูรณ์ พอสมควรนะครับ และก็ได้พูดถึงเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวอันดามันสู่อ่าวไทย โดย ได้มีแนวทาง ทั้งสองด้าน ทั้งด้านในเรื่องของการศึกษาสภาพปัญหาการเชื่อมโยง และทั้งด้านแนวทางการพัฒนาการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยว แต่ผมก็ได้อ่านในช่วงระยะเวลาจำกัดครับ แต่อยากจะกราบเรียนกับท่านประธานว่าการศึกษาในเรื่องนี้ สอดรับกับการที่เราจะต้องเตรียมความพร้อม ของสถานการณ์ของประเทศหลังจากเราเกิดวิกฤตโรคระบาด โควิด -19 ซึ่งผมคิดว่าอยู่ในความสนใจ ของคนทั่วโลกครับ ที่ต้องการ จะกลับมาเที่ยวประเทศไทยของเรา และแน่นอนที่สุดประเทศไทยของเราก็ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มี ความสนใจของพี่น้องประชาชนทั่วโลกจากการสำรวจ ที่อยากจะมาท่องเที่ยวมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งติดต่อกันมาหลายปี และผมคิดว่าถ้าหากเราได้ รองรับ จุดยุทธศาสตร์ในการท่องเที่ยว โดยเฉพาะในภาคใต้ที่เรามี ทะเล มีหาดทราย มีวัฒนธรรม ที่สวยงาม ผมคิดว่าก็จะมีศักยภาพในการพัฒนาการท่องเที่ยวของเราให้เป็นการส่งเสริมรายได้ของประเทศ ในระดับที่เพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่เราผ่านวิกฤตโควิดนี้ไป ซึ่งทางกรรมการเรียกว่า New Normal ซึ่งผมคิดว่านั่นก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง แต่ว่าผมอยากจะกราบเรียนเพื่อฉายภาพว่าการที่เราจะศึกษาการพัฒนา แหล่งท่องเที่ยวและการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ ของฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยนั้น ผมอยากจะฉายภาพรวมกลับไปเพื่อทบทวนให้กรรมาธิการเราไปศึกษาดูครับว่า จริงๆแล้วถ้าเรามองภาคใต้ของเรา ผมคิดว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ไม่ใช่ของประเทศนะครับของอาเซียน หรือของโลก ทำไมผมจึงพูดเช่นนี้ครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูทั่วโลก เมืองที่มีการพัฒนาเป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่เป็นเมืองท่าขนาดใหญ่เป็นเมืองอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ก็ล้วนที่จะต้องเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ชายฝั่งทะเล เป็นเมืองที่จะต้องมีทรัพยากรที่มีความพร้อมครับ ผมคิดว่าภาคใต้ของเราจะมีทรัพยากรที่เป็นจุดขายและที่มีความพร้อม ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเรามาดูจุดยุทธศาสตร์ ของระเบียงเศรษฐกิจโลกในยุคปัจจุบันนี้ เราจะพบอย่างชัดเจนว่าภาคใต้ของเรานั้นจะเป็นจุดเชื่อมโยงระเบียงเศรษฐกิจโลกที่สำคัญของโลกคือระเบียงเศรษฐกิจทางด้านชายฝั่งอันดามันคือประเทศอินเดีย และประเทศกลุ่มอาหรับทั้งหมด ระเบียงเศรษฐกิจทางด้าน ฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ก็คือประเทศจีนซึ่งถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่สุดมีจำนวนประชากรมหาศาลที่สุดในโลกของเรา และถ้าเรามองเช่นนี้เราจะเห็นภาพชัดเจนว่า ชายฝั่งทะเลภาคใต้ของเรานั้นเป็นจุดศูนย์กลางของระเบียงเศรษฐกิจโลกทั้งสองฝั่งนี้ ผมไม่อยากให้มองแค่สั้นๆระหว่างแหลมตะลุมพุกกับเมืองนครศรีธรรมราชครับ แต่ผมอยากให้มอง จุดศูนย์กลางของภาคใต้ คือจังหวัดนครศรีธรรมราชและถ้าให้ลงลึกลงไปคือที่ทุ่งสงก็จะเป็นจุดศูนย์รวมที่สำคัญที่จะเชื่อมโยงในทางยุทธศาสตร์ได้ถ้าเราจะให้มีการเชื่อมสองชายฝั่ง เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ทำไมผมจึงมองเป็นภาพรวมเช่นนี้ท่านประธานครับ ถ้าเราจะพัฒนาอย่างจริงจังผมคิดว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ระดับประเทศด้วยซ้ำไปครับผมเคยเรียกร้องเรื่องนี้มาหลายสิบปีที่ต้องการจะให้รัฐบาลได้สนใจในการพัฒนาภาคใต้และเชื่อมโยงชายทะเลสองฝั่งของภาคใต้เนี่ยให้เกิดประโยชน์ทั้งเรื่องเศรษฐกิจและเรื่องการท่องเที่ยวมาอย่างช้านานและผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าพวกผมได้คิดถึงการทำนโยบายว่าเราจะทำอย่างไรที่จะให้ยุทธศาสตร์ ในการพัฒนาภาคใต้ของเรานั้นเกิดขึ้นจริงและยุทธศาสตร์นั้นต้องสอดรับกับยุทธศาสตร์ของประเทศยุทธศาสตร์ของกลุ่มอาเซียนยุทธศาสตร์ของโลก ผมฉายภาพกลับมาในระดับประเทศครับท่านประธานครับเมื่อกี้มีเพื่อนสมาชิกได้พูดถึงว่าถ้าเราจะดูภาคใต้เราก็จะเห็นเส้นทางคมนาคมคือเส้นทางรถไฟที่เกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 ณวันนั้นจนมาถึงวันนี้การพัฒนาเส้นทางรถไฟซึ่งจะเป็นโลจิสติกทางรางที่สำคัญในอนาคต เรายังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควร ตามจริงได้เริ่มต้นแล้วนะครับผมยังจำภาพที่นายกรัฐมนตรีท่านชวนหลีกภัยเคยไปปักหมุดเพื่อที่จะขยายเส้นทางคู่รางรถไฟลงไปสู่ภาคใต้แต่ว่าก็ยังมีอุปสรรคปัญหาและก็ในขณะนี้รัฐบาลปัจจุบันนี้ก็ได้ดำเนินการในการที่จะพัฒนารถไฟรางคู่ต่อเนื่อง เรามีรถไฟรางคู่ เรามีถนนสายเอเชียครับท่านประธานที่ผ่านเมืองทุ่งสงที่ผ่านจังหวัดต่างๆในภาคใต้ลงไปถึงชายแดนภาคใต้ แต่ภาคใต้ของเรายัง ขาดถนนที่เป็นเส้นทางมอเตอร์เวย์ถนนพิเศษครับ ภาคอื่นมีทุกภาคแล้วครับ ภาคใต้ยังไม่มีคณะกรรมการไม่มองจุดนี้เลยครับ ไม่มองจุดใหญ่ที่เป็นองค์รวมนี้ขึ้นมาก่อนเลยครับ ผมคิดว่าต้องมององค์รวมนี้ว่าเราต้องมาเรียกร้องว่า ถ้าเรามีโครงสร้างพื้นฐานหลัก ที่จะสนับสนุนการขยายตัวทางเศรษฐกิจในภาคใต้เราก็จะเห็นภาพในเรื่องของการที่จะพัฒนาเพราะผมจึงเรียกร้องว่าคณะกรรมการลองไปปรับปรุงดูที่ครับว่าเราจะทำยังไงให้ทางรถไฟเป็นทางรถไฟรางคู่และเป็นทางรถไฟที่ขยายเชื่อมต่อชายทะเลสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นสายท่านุ่นสายระนองชุมพรหรือแม้แต่สตูลมาสงขลาเหล่านี้เป็นต้น ผมจึงอยากจะกราบเรียนว่านี่คือจุดสำคัญที่เราจะขยายแหล่งท่องเที่ยวต่อไปในอนาคต อันที่สองเมื่อเราเห็นภาพรวมแล้วผมคิดว่าเราจะต้องพูดถึงในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวเมืองหลักเมืองรองและการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ซึ่งมีหลายท่านพูดไปแล้วผมไม่อยากจะพูดต่อแต่ว่าผมคิดว่าในภาคใต้เรามีเมืองสำคัญหลายเมืองและเรามีนครศรีธรรมราช ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้มองเห็นว่าถ้าเรานึกถึงภาคเหนือเราจะเห็นอุทยานประวัติศาสตร์ภาคเหนือที่สุโขทัย ถ้าเรานึกถึงภาคกลางเราจะนึกเห็นถึงอุทยานประวัติศาสตร์ ของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ในภาคใต้ณวันนี้ผมคิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ให้เห็นว่าถ้าเรานึกถึงประวัติศาสตร์เมืองประวัติศาสตร์ในภาคใต้เราต้องนึกถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเมืองประวัติศาสตร์และในขณะนี้ วัดพระบรมธาตุของเราได้รับการเสนอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกผมคิดว่าก็จะสอดรับกันที่เราจะต้องพัฒนาต่อไปครับ ท่านประธานครับนอกจากพัฒนาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานและเรื่องการพัฒนาเมืองในการท่องเที่ยวแล้วเรื่องสำคัญอีกประการหนึ่งครับคือเรื่องการบริหารจัดการการท่องเที่ยว ผมอยากกราบเรียนครับในวันนี้การท่องเที่ยวต้องเป็นเชิงรุกมากกว่านี้ ผมมาดูตัวเลขในขณะนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นมีเที่ยวบินเพิ่มขึ้น 100% เพื่อที่จะไปเที่ยวเชิงศรัทธาเชิงประวัติศาสตร์ตามที่หลายท่านพูดไปแล้วแต่การบริหารการจัดการท่องเที่ยวยังเหมือนเดิม ผมคิดว่าต้องเปลี่ยนแปลงไปครับ และประการสุดท้ายที่อยากจะกราบเรียนท่านประธานในเวลาที่น้อยก็คือว่าในขณะที่เราต้องการจะส่งเสริมการพัฒนาชายฝั่งทั้งหมดโดยภาพรวมแล้วและเราต้องการจะส่งเสริมการบริหารการจัดการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงแล้วสิ่งที่จะต้องควบคู่กันไปผมคิดว่าวันนี้เรามีความจำเป็นที่ต้องกระจายอำนาจลงไปสู่ท้องถิ่นครับภูเก็ตควรจะเป็นมหานครภูเก็ต ที่จะต้องมีความพร้อมในการรองรับการท่องเที่ยวได้ตัวเอง จังหวัดนครศรีธรรมราชควรเป็นมหานครนครศรีธรรมราช เพื่อต้องการที่จะได้รองรับการท่องเที่ยวทั้งเชิงประวัติศาสตร์เชิงวัฒนธรรม จังหวัดสงขลาก็ควรที่จะได้พัฒนาเป็นมหานคร เพื่อต้องการรองรับพัฒนา หาดใหญ่ของเราครับให้เป็นเมืองสำหรับศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ เพื่อจะเชื่อมโยงในการท่องเที่ยวกับมาเลเซียและเราจะทำอย่างไรครับเมื่อเรามีเมืองใหญ่เป็นมหานครเช่นสุราษฎร์ธานีอีกเมืองหนึ่งเหล่านี้เป็นต้น ทำอย่างไรครับที่จะให้การท่องเที่ยวจากมาเลเซียมาสู่ภาคใต้สามารถไปกลับได้ภายในวันเดียว สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าเรามองจากรัฐบาลกลางเพียงอย่างเดียว เราก็จะได้การส่งเสริมเรื่องโครงสร้างหลัก ผมเรียกร้องว่ารัฐบาลกลางต้องลงไปดูแลเรื่องนี้แต่ว่าในขณะเดียวกันผมคิดว่าถ้าเราจะพัฒนาแบบยั่งยืนเราต้องส่งเสริมให้ท้องถิ่นได้มีโอกาสในการกระจายอำนาจลงไปและมีหน้าที่ในการบริหารจัดการการท่องเที่ยว ผมคิดว่าประเทศไทยของเรานะครับท่านประธานกรุงเทพมหานครได้รับการรองรับว่าเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันเนี่ยเพราะว่าเรามีกรุงเทพมหานครที่เป็นองค์กรท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดของเราเข้าไปมีส่วนสำคัญในการพัฒนาท่องเที่ยว และจังหวัดสำคัญที่เป็นยุทธศาสตร์ ที่วันนี้ท่านบอกว่าเป็นเมืองรองหรือเป็นเมืองที่มีศักยภาพในการส่งเสริมการท่องเที่ยวท่านลองส่งเสริมอย่างจริงจังสิครับ ให้ท้องถิ่นเขาได้มีโอกาส ขึ้นมาเป็นมหานคร ผมยกตัวอย่างจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก็จะมีจุดขายที่สำคัญในทุกด้าน มี ทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ที่สุด มีแหล่งท่องเที่ยวจากธรรมชาติที่มีชายทะเล200 กิโลเมตรมีพื้นที่เขาหลวงมีพื้นที่คีรีวงศ์ที่อากาศดีที่สุดมี เขาศูนย์ที่เป็นทะเลหมอกแห่งใหม่เหล่านี้เป็นต้นนะครับเพียงแต่ว่าในขณะนี้เราขาดเจ้าภาพหลักที่ควรจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าไปดูแลผมก็ขอเสนอคณะกรรมาธิการนะครับได้รับประเด็นเหล่านี้ไปเติมเต็มเพื่อที่จะทำให้การส่งเสริมการท่องเที่ยว ชายฝั่งสองชายฝั่งและก็การพัฒนาเศรษฐกิจสองชายฝั่งได้พัฒนาอย่างก้าวหน้าและยั่งยืนต่อไปขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ